ถามเขาว่าตอนนี้ของเรานี่คบกันเป็น boyfriend girlfriend หรือยังเราจะมีอนาคตร่วมกันไหม ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่หนันมาแล้วค่ะ แม่หนันมาแล้ว อ่า ก็คงมาเรื่องเดิมๆอีกนะคะว่าเมื่อไรเราจะลง status ว่าเราคบ ใครคนหนึ่งหรือติดตามใครคนหนึ่งใน โปรไฟล์ส่วนตัวทางอินเทอร์เน็ตของเขาเช่น Facebook ไอ จี หรือว่าอะไรต่างๆนะคะแม่ก็เป็นรุ่นรุ่นดึกดำบรรพ์แล้ว ไม่ได้ใช้อะไรมากมายไม่ได้เข้า อินเทอร์เน็ตอย่างอื่นเพจอื่นอะไรมากมายนะคะแม่ก็ใช้แต่ Facebook แล้วก็ ไลน์ สองรายการเท่านี้นะคะ เอ่อก็มีคนมาถามว่าเมื่อไหร่ที่เราจะไปอัพ status ใน Facebook ว่ามีแฟน คือลูกสาวของแม่เนี่ยมั่นใจแล้วล่ะว่าผู้ชายคนนี้เป็นแฟน เอ่อให้รู้นะคะว่า ผู้ชายบางคนเนี่ยเขาจะอยากโชว์ก็คือเราขึ้น status ได้แต่ผู้ชายบางคนเนี่ยเขาไม่อยากโชว์บางคนนี่ไม่ให้ลงในเอ่อ ใน เว็บสาธารณะเลยนะคะรูปของเขาเนี่ยไม่อนุญาตให้ลงอย่างนี้ก็มี คือ มีหลายคนที่เข้ามาเขียนจุดนี้ว่าแฟนไม่ปลื้มที่คุณจะเอารูปของเขาเนี่ยมาลงใน ที่สาธารณะอย่างนี้เราต้องมีการพูดคุยกันก่อนนะคะขออนุญาตก่อนหรือ เอ่อยังไงก็ช่างถ้าเผื่อว่าคุณ มั่นใจแล้วว่าจะเป็นแฟนกันหรือว่าพูดคุยกันแล้วหรือถ้ายังไม่พูดคุยก็ให้พูดคุยนะคะถามเขาว่าตอนนี้ของเรานี่คบกันเป็น boyfriend girlfriend หรือยังเราจะมีอนาคตร่วมกันไหม ถ้าเผื่อใครคนนั้นยังไม่หือไม่อือไม่ say yes say no อะไรก็ เราอย่าเพิ่งไปแสดงให้มันเกินกว่าที่เขา อยากให้เป็นนะคะเพราะว่ามีหลายคนที่เอารูปชายมาลงใน เฟซบุ๊กเรียบร้อยแล้วเนี่ยสักระยะหนึ่งชายนี่เห็นก็มีการ โต้แย้งกันและ เวลาผ่านมาไม่นานนักก็เลิกเป็นแฟนกัน เพราะผู้ชายมีโลกส่วนตัวสูงนะคะแล้วก็เรื่องขนบธรรมเนียมประเพณีผู้ชายบางคนเนี่ยก็จะมีอยู่ที่ว่าลง ภาพใน Facebook แต่บางคนเนี่ยก็ยังเป็นรูปเดิมๆหรือว่ารูปวิวหรือว่าแชร์อะไรมาลงซะมากกว่า เขาจะไม่เล่นพวกอินเทอร์เน็ตในการโชว์โลก private หรือโลกส่วนตัวนี่มากนะคะ ก็ให้ดูนิสัยใจคอของชายคนนั้นด้วยว่าเขาเป็นยังไง ส่วนมากส่วนมากส่วนมากแล้ว แม่ไม่ค่อยได้เห็นนะคะ หรือว่าเป็นมีเปอร์เซ็นต์น้อยที่ผู้ชายเขาเนี่ยจะมาอัปเดตมาแชร์มาอะไรออกไปทางโซเชียลนะคะ แม่ก็มีเพื่อนที่แม่ที่เขา add แม่เขาเป็นเพื่อนใน Facebook นะคะ แม่ก็เข้าไปดูคนนี้เขาอัพบ่อยๆ อัพบ่อยๆ เป็นคนสวิตเซอร์แลนด์ แม่แม่ก็ add เขาเป็นเพื่อนนะคะ แต่ว่าแม่เข้าไปดูเบื้องหลังในชีวิตของเขาเนี่ย เออเขาเป็นเขาเป็นคนพิการนะคะ เป็นคนพิการไม่มีเพื่อน แล้วก็นั่งรถเข็นอะไรอย่างนี้ แต่ว่าแม่ก็พูดคุยอะไรปกติ เป็นคนที่ไม่มีงานทำหรือเป็นคนว่างงาน เอ่อหรือเป็นคนเฮฮาปาร์ตี้นะคะ อย่างนั้นเนี่ยเขาก็จะมีขึ้นอัพในสาธารณะบ้าง ขึ้น Facebook บ้าง หรือมี ไอ จี บ้างนะคะ แต่ว่าผู้ชายทั่วไปนี่ก็จะมีน้อยที่จะแสดงกิริยาประมาณนี้ออกมานะคะ อยากให้ลูกระมัดระวังนะว่า ชายของตัวเองเนี่ย พร้อมที่จะให้เราโชว์ status ว่าเป็นแฟนกัน หรือพร้อมที่จะให้เราเนี่ยเอารูปของเขาเนี่ยมาลงใน Facebook ไหมนะคะ เราถึงทำแล้วก็มีชายบางคนนะคะ มีชายบางคนที่อยาก show off ว่าเราเนี่ยเป็นแฟนเขานะคะ ก็ต้องดูด้วย ถ้าชายอย่างนั้นเนี่ยอยากให้โชว์แล้วเราไม่โชว์ คือเราไม่มั่นใจอย่างนี้ก็ให้พูดคุยกันว่า โอ้รอสักหน่อย รอเรามาพบกันอีกรอบ หรือรอเราพบพบตัวจริงกันนะคะ รอเราพบตัวจริงกันก่อน หรือรอให้เรามั่นใจก่อนนะคะ อย่างนั้นเราค่อยมาอัพ status ว่าเป็นแฟนกัน หรือว่ากำลังคบหากัน ก็ได้ไม่สายนะคะ ไม่สายไม่สายเลยนะคะทำเพื่ออะไรเพื่อชีวิตของเราแล้วก็เพื่อความสุขของเรา เพื่ออนาคตของเราและเพื่อเกียรติของเรา นี่คือสิ่งจำเป็นนะคะ ขอให้ลูกของแม่โชคดีมีชัย แล้วก็สมความมุ่งมั่นปรารถนา รวมถึงได้ชายดีๆ หน้าตาดีๆ รวยรวยเข้ามากอดนอนทุกวันนะคะ เจริญรักเจริญสุขค่ะ สวัสดีค่ะ